ไหวไหมวันนี้เจอ 99 ด้วย เขาขาดกำลังหลักนะ อย่างพ่อป๋องนัทเทิด
นัทเทิดเข้าใจพี่ป๋องมึงไม่ต้องนับ
<laughs> เอาเหรอ
ภาระทีมเราเองมาซ้อมกันช้าไปหน่อย ถ้าบอกล่วงหน้า
โอ้
8 ปีทีมผมไม่มีทางเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นไง ถูกต้อง
เห็นไหม
ถูกต้องครับพี่ มันต้องอย่างนี้8 ปี สวัสดีครับทุกท่านนะฮะให้ฟุตบอลพาไปครับวันนี้มาเจอกันนอกสถานที่แล้วก็ไม่ใช่สนามฟุตบอลที่เป็นเกมลีกนะฮะวันนี้พิเศษนิดนึงมีรายการพิเศษฮะเป็น ari magazine cup นั่นเองมาอยู่ที่สนามอัลไพน์ครับผมบริเวณแถวแถวรามอินทราฮะวันนี้มีตัวแทนของสปอร์ตบาร์ด้วยนะฮะพี่ทศของเรานั่นเองก็มาเตะฟุตบอลกับเขาด้วยน่าจะอยู่ทีม 99 FC นะไม่รู้ว่าจะสู้ทีมอื่นเขาได้หรือเปล่าวันนี้มี4ทีมด้วยกันนะฮะมีทางด้านของ Monday Night มี 99 มีอาริแล้วก็มีขอบสนามอะไรเงี้ยก็มีเหล่าบรรดาเซเลบเหล่าพี่แบบนักพากย์หรือว่าผู้มีชื่อเสียงในวงการกีฬาบ้านเราเนี่ยแหละก็เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นมุม relax คลายเครียดถือว่าเป็น EP พิเศษแล้วกันแล้วก็มาดูฟอร์มคุณทศพลด้วยวันนี้จะสู้กับทีมอื่นไหวไหมนะฮะจะเป็น ตัวเด่นตัวเก่งหรือว่าตัวภาระให้กับทีมนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันหน่อยพี่ทศเห็นแวบๆมาที่สนามแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันหน่อยว่าวันนี้พร้อมไหมนะฮะไปลุยครับ ตอนนี้เข้ามาถึงบริเวณสนามมาก่อนใครเพื่อนเลยแล้วก็นี่ไงเจอพี่ทศละ
อ่า
รับไมค์ไปก่อนเลยครับพี่เป็นไงวันนี้ไมค์มาไวนิดนึง
เฮ้ย เดี๋ยวไมค์ตัวใหม่เนี่ยมันอะไรวะเนี่ย
Saramonic ครับพี่ B-Link 500
Saramonic B-Link 500
ขายของตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะฮะ
โอ้โห เอ้ยได้ข่าวตัวนี้เสียงดี
เสียงดีมากแล้วก็ชัดอะคือมันตัดเสียงรบกวนได้แล้วก็พกพาสะดวกใช้ได้กับทุกอุปกรณ์
เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าไปสนามบอลสบายเลย
สบายเลยนะฮะเสียงดังๆหรือว่าเสียงเพลงเสียงกองเชียร์อะไรเงี้ยก็ยังเสียงเราชัดอยู่
อ่า ที่พี่นัดเรามานัดให้ฟุตบอลพาไปมาเนี่ยต้องการจะให้มานี่เลยวันนี้เป็น ari Magazine ครับวันนี้
มาเตะใช่ไหมมาเตะหรือมาเชียร์
มาเตะที่
มาเตะนะ
มาเตะแล้วก็ให้ฟุตบอลพาไปมาดูในสนามออลพายว่าเขามีอะไร
ฟิตหรือเปล่าถามงี้ก่อน
เรียกพวกพยาบาลด้วย ไม่น่าจะไหวโอเคก็เดี๋ยวพาไปดูในออลพายก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างบางคนบอกเฮ้ย พามามีแฟนมาเตะบอลคุณพ่อมาเตะบอลจะมารอที่สนามได้ไหมที่นี่มีทั้งร้านอาหารเข้าคอนเซ็ปต์เลย
ยังไง ครับผม
ให้ฟุตบอลพาไปเข้าไปหาอะไรกินกันก่อน
ครับผม
ไปเชิญครับ
ไป เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยหลังจากได้รับประทานนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพาตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแข่งโออีกนานเลย
โอ้โหนี่เป็นเรื่องเป็นราวนะสนามแห่งนี้
สนามโอเคเลยสนามใครจะเช่าจัดอะไรทุกอย่างมันโอเคไปดูห้องแต่งตัวดีกว่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมานะห้องแต่งตัวทีมที่พี่เล่นเนี่ย99
ได้ ยังไม่มีใครมาใช่ไหม
FC ยังไม่มีใครมาพาไปดูก่อน
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยนี่มันเหมือนสนามของฟุตบอลอาชีพเลยเนี่ย
เป็นไง อ้าวคือมันมีแขวนเสื้อแขวนนู่นแขวนนี่
อ่า โอ้โหครบเลย
มีล็อกเกอร์นี่แบบนี้ด้วยนะ
เออ
สามารถจะขอล็อกเกอร์แบบไอ้นี่ได้เลยนะจริงๆมี tactic board ด้วยนะ
เฮ้ย
มีทุกอย่าง
ไม่ธรรมดาเนี่ย
นี่ คุณสามารถวางแผนตรงนี้ได้เลยเขามีให้ tactic board
เออเออเออ
ไปดูในห้องน้ำอาจจะไปจ้าเอ๋กับทีมนะครับว่าห้องน้ำมันเท่าที่ผมจำได้มันเชื่อมกัน
เออ เช็คก่อนนะไม่มีใครเข้าอยู่นะ
ไม่มี
โอ้โหห้องน้ำก็โคตรใหญ่
เป็นไงเป็นไง นี่คือห้องน้ำที่ในอัลพายนะคุณที่มาเช่านู่นเช่านี่ก็จะเห็นเนี่ยมันก็จะใช้ได้ทั้งหมดจริงๆมีอันนี้ผมชอบมาก
นี่ไง อ่า อืม ทำไมฮะ
นี่
โอ้ มีทั้งฝักบัวแบบว่า
ฝั่งอาบน้ำนี่อาบน้ำรวมนะฮะ เหมือนนักฟุตบอลอาชีพไงเขาจะแก้ผ้าอาบน้ำกัน
อ่า ใครลงอ่างก็จะคุ้นเคยหน่อย
<laughs> ชำระล้างนั่งนู่นนี่อะไรหรือว่าทำน้ำยงน้ำเย็นไว้แช่ไอ้เนี่ยก็ไม่แปลกใจที่เคยเป็นแคมป์ทีมชาติ
อืม อ่า อ่า
เราเอาพายทีมชาติเคยมาใช้เหมือนกัน
นี่มันเป็นสนามฟุตบอลอาชีพได้เลยนะ
นี่ มีนี่
นี่มีเตียงนวดด้วย
มีเตียงนวดด้วยแต่หมอนวดไม่น่ามา
หมอนวดไม่มา
ไม่มาแต่มีเตียงนวดไอ้เพราะว่านักกีฬาบางคนต้องเนี่ยไงปุ๊บยื่นหน้าลงไปคุณแค่ไงปุ๊บเรียบร้อย
แต่นวดได้ อ่า อ่า ใช่ไหม
เตียงนวดเตียงนั่งพื้นที่ชัดเจน
นี่เป็นห้องแต่งตัวของสนามอัลพายนะ
ครับผม
นะฮะ
ก็ใครที่สนใจจะมาเช่าสนามแล้วก็เห็นมัน facility มันดีๆแบบนี้
อืม อืม
ครบครันเผื่อเป็นผู้ใหญ่หน่อยอยากได้ความเป็นส่วนตัวผมว่าแนะนำที่นี่ให้ในคุณภาพที่คุ้มราคา
อืม อ่า สนามก็ดีนะฮะ
ว่ากันงั้น ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอื่นๆรอบนอกกันต่อแล้วกัน
อ่า
ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องแต่งตัวของ
ครับผม
Ari Magazine Rover มีคนรู้จัก
คู่แรกใช่ไหม
คู่แรกเยอะเลยเยอะเลย
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อย
พามาดูห้องแต่งตัวของ Ari Magazine Rover ฮะโอ้ยเชดำก็อยู่ครับนี่อู๋ไทยลีกเวิร์นก็อยู่โอ้มากันเต็มเลยถามเชดำวันนี้คิดว่าจะยิงสักกี่ประตูครับ
โอ้ยเอาให้3 นาทีไม่เหนื่อยก่อนครับโอเคครับ ก็บอกไว้ตรงนี้ว่ารับก็สนุกรุกก็เพลิดเพลิน
นี่ดีกว่าติดตามไทยลีกมานานต้องรู้จักพี่อู๋ไทยลีกเวิร์นพี่อู๋ครับวันนี้กี่ประตูดีครับพี่
วันนี้การเดินทางบนผืนหญ้าเราก็มาถึง
เดี๋ยวโอ้นี่เข้าสคริปต์อย่างเดียวเลย
มั่นใจว่า จะเดินให้ครบ5 นาที <laughs> ดูเข่า สภาพนี้ไม่ไหว
พี่จอนนะเสื้อตัวนี้พี่จอนก็จะเก็บไว้หรือว่าจะให้น้องไปเลย
เก็บไว้ครับเก็บไว้โอ้ต้องเก็บแล้วต้องเก็บแล้ว
พี่จอนยังไงมั่นใจยังไงวันนี้สักกี่ประตูฮะ
ฟิตไหมพี่
ไม่ฟิตเลยครับ
ไม่ฟิตเลยใช่ไหม
เฮียเขินมากเลยแบบว่าเชิญผมมาเตะแต่ว่าก็ น่าจะสนุกวันนี้น่าจะสนุกขอแค่ลงสักประมาณสัก10-15 นาทีก็พอ
ครับผม
นะฮะที่เหลือเดี๋ยวผมจะนั่งวิเคราะห์เกม
ผมถามถึง key man ทีมพี่สักคนหนึ่งแล้วกันครับได้ข่าวว่าวาวจารุวัฒน์จะอยู่กับทีมพี่
อ่า
ใช่ใช่พี่ว่า
เป็นยังไงบ้างคิดว่าวันนี้วาวจารุวัฒน์จะทำผลงานกับทีม
คือผมว่าพี่วาเขามาตรฐานเขาสูงอยู่แล้ว
หมายถึงเรื่องฝีเท้าอะ
นะครับ ใช่ครับ <laughs> ให้กูตอบอะไรวะไอ้เหี้ยเขาเป็นรุ่นพี่กู
ไม่ ไม่สนิทกันเล่นไม่ได้โอ้ถ้าเป็นผมแล้วโอ้โหเรื่องฝีปากครับพี่
น่าจะสนุกครับวันนี้เกมวันนี้เราเจอกับขอบสนามก่อนใช่ไหม
เกมแรกของอันนี้แมกกาซีนเจอขอบสนาม
ใช่เจอกับขอบสนามก่อน
อันนี้
เกมที่2ทีมผมถ้าแพ้ บอกได้เลยว่าเข้าไปเจอ99แน่นอนเพราะ99ไม่ชนะใครหรอก เดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็เจอมันเดย์ไนท์
ใช่ทีมผมนี่แหละเจอมันเดย์ไนท์เดี๋ยวว่ากัน
อ่ะเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวมาคุยกับพี่โตหน่อยสวัสดีครับผม อยู่ทีมอะไรครับวันนี้
อยู่ Monday ครับ Monday Night ครับผม
Monday แท็กติกทีมเป็นไงพี่วันนี้
ให้ทีมหมอวันนี้เหรอวันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่มีนักบอลอาชีพมาเล่นด้วยก็น่าจะได้บอกแต่บอกว่าให้ไม่ต้องรีบสาดหน้าเอาไปขึ้นไปด้วยกัน
พี่ กะไว้ว่าวันนี้สักกี่นาทีดีพี่ลงเล่น
สบายครับ
สบายใช่ไหมปกติเล่นบ่อยไหมครับพี่
ได้หมดครับ เล่นบ่อยครับเล่น11คนบ่อย
เจอกับ99วันนี้
ไม่เคยเลยไม่เคยเจอบางพี่ทศเนี้ยเล่นฟีฟ่า21ด้วยกันประจำออนไลน์กลางคืนเจอกันเคยเจอกันบ่อย
แต่ก็ไม่เคย
เอ็มก็เจอบ่อยเบิร์ดก็เจอไม่เคยเจอในสนามใช่แต่ค่อนข้างจะรู้แล้วเพราะว่าเราเล่นฟีฟ่า21เนี่ยวิธีเขาเล่นยังไงเราจะรู้ว่า
เล่นกันในสนาม
คนนั้นเตะบอลจริงๆน่าจะเป็นยังไงเพราะวิธีคิดเหมือนกัน
นี้ก็ถือว่าถึงไม่ full team เดี๋ยวก็พร้อมเต็มที่
พร้อมอันนี้เนี่ยวิ่งอัดพี่ทศคนแรกเลย สไลด์ขาคู่คน 24 เนี่ย
ฝากทีมด้วยนะพี่
ได้
โอเคครับพี่เดี๋ยวคอยดูในสนามครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
แท็กติกทีมวันนี้เป็นไงพี่
4-2 กลุ่มครับ
4-2 กลุ่ม
กลุ่มใครกลุ่มมันอยากเล่นอะไรก็เล่นไปครับ
ทีมแมนวันนี้เป็นใครดีพี่ในทีม
แจ็คเล็ก
พี่เบิ้ล
แจ็คเล็กไงแจ็คเล็ก
พี่เบิ้ลดีกว่า
สรุปใครครับพี่
ทุก
ไม่มี
ทั้งคู่
คน
เราเล่นกันเป็นทีมเราเล่นกันเป็นทีม
ใช่เล่นกันเป็นทีม
เจอฝั่งนู้นหนุ่มๆเยอะไหวไหมพี่วันนี้
คือจริงๆสิ่งที่เราได้เปรียบ ฝั่งนู้นเรื่องเดียวเลยนะ
ครับ
คือเรื่องหน้าตา
อ๋อ
คือเรื่องหน้าตา
คืนนี้มันขี่ไหมหรือว่ามันเฉือนกันขนาดไหนพี่
ขี่ได้ก็ดีเพราะว่าชอบขี่กันอยู่แล้ว
ชอบขี่
ชอบขี่กันอยู่แล้ว
อันนี้หมายถึงขี่อะไรครับพี่
ก็แล้วแต่จะคิดเลย
วันนี้เราจะเป็นแชมป์แบบคลีนชีท เอาแค่นี้เอง
ไม่เสียประตู
ไม่เสียประตู
แต่ตอนเนี้ยช่วยหาใครปักตะไคร้ก่อนได้ไหมฮะ
ใช่ พี่ว่าช่วยให้ใครไล่ลมก่อนเพราะถ้าเกิดฝนมาเนี่ยทีมพี่จะเล่นลำบาก
ครับผม
เพราะบอลพี่เป็นบอลคลาสสิกเล่นกับพื้น
อ๋อเป็นบอลสมองด้วย
บอลสมองใช่ใช่ใช่ถ้าฝนตกเดี๋ยวเป็นโปโลน้ำไม่ไหว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ลูกทีมฟอร์ม
ก็ผมไม่ได้เป็นข้ออ้างแต่เป็นเขาเรียกเป็นข้อเท็จจริงแต่พอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยด้วยความที่ความตั้งใจของทีมงานพวกเราทุกคน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจบตี 5 นะครับก็ทุกคนทำงานทำข่าวพอบอลจบตี
ครับผม
5ปุ๊บหลายคนเขียนข่าวต่อ
มันต้อง real time ไง
หลายคนทำงานหลายคนต้อง concentrate กับงานนะพอดีทำให้วันนี้เนี่ย อาจจะเลี้ยวแรงไม่เต็มถ้าสมมติว่าเมื่อวานไม่มีฟุตบอลนะทีมเราน่าจะออกมาดีกว่านี้จาก 5-0 อาจจะลดหลั่นมาเป็น 3-0 หรือ 2-0 ได้
ก่อนที่จะลงไปเล่นสั่งลูกทีมว่าไงบ้างมาในแท็กติกอะไรดีวันนี้ขอบ
วันนี้แท็กติกก็คือเล่นยังไงก็ได้นะฮะให้มันไม่น่าเกลียดมากไปนะต้องยอมรับว่าทีมเราเองมาซ้อมกันช้าไปหน่อยนะถ้าเรารู้ล่วงหน้านะพี่สันบอกล่วงหน้าสัก8 ปีเนี่ย
โอ้โห
ถ้าบอกล่วงหน้า8 ปีทีมผมไม่มีทางเป็นอย่างนี้นี่เขาบอกล่วงหน้า3 เดือนเองถ้าเขาบอกผมล่วงหน้า8 ปีผมเตรียมทีมตั้งแต่8 ปีแล้วผลงานจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ
ถูกต้อง
เห็นไหม
ถูกต้องครับพี่ มันต้องอย่างนี้8 ปี
อันนี้สายอวยอันนี้สายอวยเลยเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเราไม่เก่งในเรื่องของฟุตบอลครับผม
ครับผม
เอาตรงๆเลยก็วันนี้ชื่นชมพี่ๆทุกคนเอาอยากได้มาร่วมของการมาเจอพี่ๆน้องๆในวงการสื่อกีฬาออนไลน์แค่นี้ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดแล้วนะครับผลสกอร์จะไปมองมันผลสกอร์จะไปมองมัน
อะไรอย่างเงี้ยนะ
มองมันก็อับอายเปล่าๆนะครับผมเป็นมิตรภาพดีกว่ามาเจอพี่ๆทั้ง FM 99 พี่ๆ Monday Night นะฮะพี่ๆอารีเองเราเจอกันอยู่ในวงการแล้ววันนี้ก็เหมือนเป็นงานสานสัมพันธ์ซะมากกว่าฟุตบอลเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่พาเรามาเจอกันครับ
คราวนี้ถึงแม้ว่าเราเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรคราวนี้อยากให้ฝากถึงน้องๆหน่อยบางคนอาจแบบว่าเฮ้ยเล่นไม่ค่อยเก่ง
จริงๆแล้วให้มันมองถึงในเรื่องของการออกกำลังกายก็ได้หลายๆคนน้องๆบอกไปมองถึงจะเข้าฟิตเนสวันนี้เป็นยุคของการเล่นฟิตเนสแล้วโอ้โหจะเข้าไปสมัครรายเดือนแพงๆหรือยังไงเงี้ยบางทีการเล่นฟุตบอลเนี่ยก็มันก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งได้เป็นการพัฒนากิจกรรมหมู่กับเพื่อนฝูงนะครับรวมไปถึงการสร้างอาชีพได้ในอนาคตถ้าเผื่อน้องชอบดังนั้นเนี่ยเราไม่เก่งในวันนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่เก่งในอีก2ในวันข้างหน้านะครับถ้าน้องชอบจริงๆมันต้องฝึกฝนนะครับ
อันนี้คำถามสุดท้ายเลยครับปีนี้ใครเป็นแชมป์ครับพี่
ผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยคาดการณ์ยากมากแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเชื่อในเป๊ปอยู่ดีนะแล้ววันนี้ดูปีนี้เหมือนลิเวอร์พูลเองจะสุกเข้าพระเสาแทรกแล้ว
จะเริ่มมีปัญหาแล้ว
ไม่ได้แปลว่าเขาเล่นแย่ลงนะแต่วันนี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะโควิดแบบนี้อันนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่ทีมแชมป์มันไม่ได้เล่นดีอย่างเดียวแต่มันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้แมนยูคาดหวังยุโรปมาตอนนี้นะในลีกช่างมันเราไปฝันกับยูฟ่าดีกว่าก็อาจจะมองไกลแล้วว่าเข้ารอบ16ทีมแน่อะไรอย่างนี้ครับผม
แบบเป็นกลางล้วนๆเลย
เป็นกลางล้วนๆครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
เป็นไงพี่วันนี้โอ้หอบแล้วนะยังไม่ทันลงเล่นเลย
แค่วอร์มก็เหนื่อยเลยไอ้เหี้ย มาได้ก็บุญแล้วจริง
กี่นาทีพี่วันนี้เล่นกี่นาทีดี
ไม่รู้เลยครับน่าจะดูตัวผู้เล่น ไม่มีตัวเปลี่ยน
ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วย
ยืนยื้อไป
ตำแหน่งไหนพี่วันนี้
กลางครับกลางครับกลางหัวใจน้องข้างๆเลยครับอะไรครับเนี่ย
<laughs> ไหวไหมวันนี้เจอ99ด้วย
จริงๆ99ทีมเขาเก่งนะ ไม่ใช่หมูนะ
ไม่แต่เขาขาดกำลังหลักนะอย่างพ่อป๋องนัทเทิดอย่างนี้ไม่ได้มานะวันนี้ไหวไหม
นัทเทิดเข้าใจพี่ป๋องมึงไม่ต้องนับ
<laughs> เอาเหรอ
เอาละ
ไม่เขาบอกว่าเขาเป็นตัวคิดตรงคิดเตียนนะ
คิดตังค์เลยตัวคิดตังค์เนี่ยนั่งข้างสนามคิดตังค์เลยตัวเนี้ย
พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยพี่
ครับผมก็ดีนะครับก็เอาจริงๆเตะฟุตบอลเนี่ย มันไม่ได้สนุกหรอกขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันสนุกการได้มาเจอเพื่อนได้มา
พูดคุยคนคอเดียวกันนะวงการกีฬา
community กันแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคือ มันก็มีทั้งขอบสนามมีทั้งอันนี้มันก็เหมือนกระชับมิตรเพราะเราทำงานด้วยกันตลอดอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ให้เรามาได้มาพักผ่อนเป็นตัวอย่างให้น้องๆด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราทำงานหนักก็ออกกำลังกายได้ คือไม่มีเวลาคือก็อ้าง
โอเคเดี๋ยวรอชมฟอร์มในสนาม
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับพี่ซันวันนี้ ผมอยากให้พูดถึงจุดเริ่มต้นหน่อยพี่รายการนี้มันมายังไง
จริงๆเรากำลังสร้าง community หนึ่งแล้วกันนะที่เป็นสื่อของฟุตบอลที่อยู่ในวงการฟุตบอลที่เป็นพรรคพวกกันอยากทำให้ภาพแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆกระชับสัมพันธ์บางคนอาจจะเจอแค่ในเสียงอาจจะไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆได้พบปะกันครับวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกัน ในเรื่องที่มีจุดส่วนรวมอันหนึ่งคือฟุตบอลเราจะทำอันนี้ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วผมเชื่อว่าจะทำให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ทุกๆครั้งด้วย
บรรยากาศในสนามนี้เป็นอย่างที่คิดไหมพี่
เป็นอย่างที่คิดเลยฮะคือทุกคนยิ้มแย้มไม่มีการที่เล่นแรงๆเนี่ยใบเหลืองจะไม่มีเลยถ้าสังเกตคือเราจะเล่นเหมือนกระชับไมตรีอยากให้มาเจอกันอยากให้พูดคุยเรื่องฟุตบอลจริงๆพวกเราที่มาวันนี้คือทุกคนที่รักฟุตบอลรวมถึงเราด้วยรวมถึงทุกๆคนที่เข้ามานะอย่างผมก็จะเป็นในตัวแทนของอารินะทำทั้งฟุตบอลแล้วก็ทำทั้งสื่อด้วยจริงๆเราก็อยากโบภาพนี้ให้มันออกไปทำให้เป็นฟุตบอลสื่อที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นกลมเกลียวกันเข้าไว้
โอเคก็วันนี้เดี๋ยวชมเกมให้สนุกในสนาม
ได้เลยครับ
กันแล้วก็เดี๋ยวชมฟอร์ม
ฝากด้วยครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของ ari Magazine Cup ครั้งที่ 1 นั่นเองแหละครับ ก็มีทั้ง 4 ทีม ซึ่งก็เล่นกันได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็มีมิตรภาพของเกมการกีฬาครับ ซึ่งผลการแข่งขันนั้นก็คือเป็นทางด้านของทีม Monday Night นั่นเองครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ในครั้งแรกนี้ไปครองได้ อันดับ 2 เป็นของทีม ari Magazine นั่นเองครับ ส่วน FM 99 ของพี่ทศทศพลนั้นจบที่อันดับ 3 ครับ แล้วก็ขอบสนามนั้นมาเป็นอันดับ 4 ในทัวร์นาเมนต์แรกครับ ก็ถือว่าสนุกสนานมากๆครับในงานครั้งนี้แล้วก็ได้รับการยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าอาจจะมีครั้งต่อๆไปแล้วอาจจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแน่นอนครับสำหรับ ari Magazine Cup นะครับแล้วก็รายการฟุตบอลเพื่อสร้างมิตรภาพ แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนบอลให้กับเราคนวงการกีฬานะฮะ ก็สำหรับให้ฟุตบอลพาไป EP นี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่แบบว่า relax และกันในช่วงสัปดาห์ FIFA Day แบบนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับให้ฟุตบอลพาไปและคอนเทนต์อื่นๆของ Sport Bar นะครับ ก่อนจากกันไปครับ ขอบคุณไว้ด้วยสำหรับ Saramonic B-Link 500 ครับไมค์ไร้สายอเนกประสงค์สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ แล้วก็ช่วยให้วิดีโอของคุณนั้นมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ